بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่บรรดา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สองและโรงเรียนและนักเรียนชั้นปีหนึ่งมุตะวัสซิตทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของการเรียนการสอนออนไลน์ในวิชาเตาฮีดหรือว่าวิชาเอกภาพหลักศรัทธา ซึ่งในหัวข้อวันนี้ที่เราจะมาเรียนกันนะครับก็เกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องของการรู้จักอัลลอฮ์ ซึ่งอยู่ในบทที่สองตอนที่หนึ่ง ในบทนี้นะครับเราจะมีทั้งหมดสิบแปดข้อด้วยกัน แล้วครูจะแบ่งออกเป็นสาม part นะครับ part ละหกข้อ นะเท่ากับว่าบทนี้เราจะแบ่งเรียนกันทั้งหมดสามตอนด้วยกันนะครับเมื่อครบสามตอนแล้วเราก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนนั้นได้ทดสอบในการที่จะทำว่านักเรียนสามารถที่จะมีความรู้ความเข้าความเข้าใจในบทเรียนนี้มากน้อยหรือไม่อย่างไรเพียงใดนะครับ ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนกันนะครับอย่างที่ครูบอกไว้ในข้างต้นนะครับการรู้จักอัลลอฮ์ นักเรียนก็ ดูจาก ภาพในวันนี้นะครับที่ครูนั้นได้ เอามาลงไว้ให้พวกเราเห็นนั้นก็คือ ดาวเคราะห์ต่างๆนะครับที่อยู่ในจักรวาลของเรา นะครับลองดูซิว่ามันคือดาวอะไรบ้าง นะครับห้าดาวนี้คือดาวอะไรบ้างนะครับแต่ที่แน่ๆตรงกลางนี่คือคือโลกของเรานั่นเอง นะครับกับครูรออีสศรีทับทิมนะครับ แล้วก็เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในตอนนี้นะครับอยู่ในอัดดัซุสซานีบทที่สองนะครับชื่อเรื่องว่าอัลลอฮ์นะ ก็จะมีหัวข้อข้อหนึ่งข้อสองอยู่ในช่วงหน้าท้ายนะครับนักเรียนเปิดหนังสือไปก็หาให้ดีๆนะครับ หนังสืออยู่หน้าสอง นะครับอยู่ช่วงท้ายเลยของหน้าแล้วถัดไปอีกหน้าหนึ่งก็จะมีข้อสามข้อสี่ข้อห้านะครับซึ่งข้อสี่เนี่ยจะมีทั้งหมดสองข้อด้วยกัน นะครับข้อสี่จะมีสองข้อ น่าจะเป็นการรันของเลขที่ที่ผิด นะครับจริงๆแล้วเรื่องบทนี้น่าจะมีทั้งหมดสิบเก้าข้อนะแต่ว่าพอมันมีเลขสี่ สองข้อก็เท่ากับว่าบทนี้จะมีสิบแปด นะครับฉะนั้น ข้อที่ครูจะแปลเนี่ยครูก็จะแปลเป็นข้อสี่ สองข้อตามในหนังสือเลยนะครับ นี่คือเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับ นักเรียนศาสนาภาษาอาหรับนะครับ เตรียมจดคำแปลให้ดีๆนะครับรวมถึงนักเรียนชั้นม สอง ทุกๆคนด้วยนะครับ ตรงไหนฟังไม่ทันก็ กด เลื่อนหน้าถอยหลังเอาเองนะครับแล้วก็ดูว่าครูแปลว่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับ หัวข้อทั้งหมดที่อยู่ในหน้ากระดาษเมื่อสักครู่นี้ครูได้ ยกมาเป็นข้อๆนะเพื่อให้มีความชัดเจนเห็นกันได้ชัดมากยิ่งขึ้น นะครับในทั้งในทั้งหมดหกข้อที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ อัดดัรซุสซานีอัดดัรซุสซานี บทที่สองชื่อเรื่องว่าอัลลอฮ์ นะ ข้อที่หนึ่ง มาเอาวะลุดดีนมาแปลว่าอะไร เอาวะลุนแปลว่าอันดับแรก อันดับที่หนึ่ง นะครับมาแปลว่าอะไรอันดับแรกหรืออันดับที่หนึ่งมาอาวะลุดดีน นะดีนอัดดีนแปลว่าศาสนา อะไรคือสิ่งสำคัญอันดับแรก ในศาสนาอิสลาม อะไรคือสิ่งสำคัญอันดับแรกในศาสนาอิสลาม นะครับเราจะต้องรู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นมุสลิมของเรา นะเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดแน่นอนเราก็จะเป็นมุสลิมที่ไม่มีคุณภาพแล้วก็จะเป็นมุสลิมที่ ไม่รู้จัก นะเรื่องราวอิสลามได้ดีพอไม่รู้เป้าหมายของตัวเองในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าเรารู้เป้าหมายในการดำเนินชีวิตว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดของความเป็นมุสลิมเนี่ย เราก็จะมีฐานในการดำเนินชีวิต บรรทัดต่อมาอาวลุดดีนสิ่งสำคัญอันดับแรกในศาสนา นะครับสิ่งสำคัญอันดับแรกของศาสนาอิสลามเนี่ย มะริฟะตุลลอฮ์คือการรู้จักอัลลอฮ์ มะริฟะห์แปลว่าการรู้จักการทำความรู้จัก นะครับรู้จักอัลลอฮ์ เอ่อการรู้จักอัลลอฮ์เนี่ย ไม่ใช่ว่ารู้จักแต่ชื่อของพระองค์ ไม่ใช่ว่าเราเกิดมาเราก็ได้ยินป่ามะว่าบอกเรากรอกหูเราอยู่ทุกวันว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้านะ แล้วเราก็รู้จักแต่เพียงเท่านั้น นะครับเพราะถ้ารู้จักแค่ชื่ออย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่รู้ของผลงานผลงานของพระองค์ว่าพระองค์ทำอะไรบ้าง พระองค์ นะครับสร้างอะไรขึ้นมาบ้างพระองค์ทำอะไรได้บ้าง แล้วเราในฐานะบ่าวเนี่ยจะต้องทำอะไรเพื่อให้พระองค์ทรงรัก อะไรที่เราจะต้องปฏิบัติตามอะไรที่เราจะต้องออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามเนี่ยอันนี้คือถือว่าเป็นการทำความรู้จักได้เป็นอย่างดี ครูขอยกตัวอย่างง่ายๆว่า ถ้าเราจะรู้จักคนสักคนหนึ่ง นะเช่นครูบอกว่ารู้จัก นายมุฮัมมัด นะซึ่งมุฮัมมัดคนนี้นี่เราก็รู้จักแต่ชื่อ เห็นเดินผ่านไปผ่านมาในโรงเรียน เราก็รู้จัก แต่เป็นการรู้จักผ่านๆรู้จักเฉยๆอย่างนี้ในทัศนะของอิสลามไม่ได้ถือว่าเป็นการรู้จักที่ดีพอ แต่การรู้จักในที่นี้คือจะต้องรู้ว่ามุฮัมมัดคนเนี้ย เขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไร เขามีนิสัยอย่างไรบุคลิกภาพอย่างไร นะแล้วจะทำอย่างไรให้เรานั้นเป็นที่รักของเขาแล้วทำยังไงให้เขาไม่เกลียดเรา เราถึงจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้สามารถจะคบกันต่อไปได้ในฐานะของเพื่อน ในฐานะของสามีหรืออะไรก็ตามแต่อ่า เหมือนกันเรารู้จักพ่อแม่ของเราเป็นอย่างดีเรารู้ว่าพ่อแม่เราชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะอะไรที่พ่อแม่ไม่ชอบเราก็จะไม่ทำอะไรที่พ่อแม่ชอบเราก็จะทำ อย่างเงี้ยเป็นต้น อืม นะครับนั่นคือการรู้จักฉะนั้นการรู้จักอัลลอฮ์ก็เหมือนกันนะครับเราจะต้องรู้ว่าพระองค์นั้นเนี่ย ใช้อะไรเราแล้วก็ห้ามอะไรเราแล้วก็รู้จักว่าพระองค์เนี่ยมีผลงานอะไรบ้าง นะครับพระองค์ทรงสร้างจักรวาลขึ้นมาสร้างโลกขึ้นมาสร้างมนุษย์ขึ้นมาสร้างยินและชัยฏอนสร้างมาลาอิกะห์ขึ้นมาเพื่ออะไรอัลลอฮ์ส่งรอซูลมาทำไม นะอัลลอฮ์ส่งนบีมาทำไมให้คัมภีร์มาเพื่ออะไร เนี่ย เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียนวิชาเตาฮีดเพราะวิชาเตาฮีดจะทำให้เรารู้จักอัลลอฮ์นะครับข้อหนึ่งผ่านนะครับ ข้อสอง มัรร็อบบุกะ มันร็อบบุกะใครคือ พระเจ้าของท่าน ร็อบบุญแปลว่าผู้ทรงอภิบาล นะ ร็อบบุญแปลว่าผู้ทรงอภิบาล อิละห์แปลว่าพระเจ้า นะครับคำว่าอิละฮุนนะเวลาเรากล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ อิละห์เนี่ยมีทั่วไปเลย พระเจ้าเนี่ยบนโลกเนี่ยมีเยอะแยะมากมายที่มนุษย์เชื่อมนุษย์อุปโลกขึ้นมามนุษย์คิดเอาเองว่านี่คือพระเจ้าแล้วก็กำหนดเรื่องราวกำหนดสตอรี่มีรูปปงรูปปั้นมีเจวิตเกิดขึ้น นะครับมีตำนานเล่าขานกันต่อๆมามีความเชื่อต่างๆเกิดขึ้น พระเจ้ามีเยอะแยะมากมายที่คนกราบไหว้อะเป็นพระเจ้าอิละห์เขาเรียกอิละห์ แต่ร็อบบุญเนี่ย จะมีความแตกต่างจากพระเจ้าอยู่ตรงที่ว่า ร็อบบุญคือผู้อภิบาล หมายความว่าทั้งสากลโลก นะครับไม่ว่าจะเป็นสวรรค์นรก นะหรือโลกดุนยาอาคิเราะห์หรือแม้แต่จักรวาลทั้งจักรวาลหรือจะมีจักรวาลอีกกี่จักรวาลมีโลกอีกกี่โลกวัลลอฮุอะลัมนะ แต่ว่า ก็เป็นผู้ที่จัดการดูแลระบบระเบียบทุกอย่างอภิบาลดูแลและจัดการหมายความว่า ทุกทุกพระเจ้าเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะเป็นร็อบบุญได้ ทุกๆอีละห์ไม่สามารถที่จะเป็นร็อบบุญได้แต่ร็อบบุญนั้นมีเพียงแค่หนึ่งเดียวก็คือผู้ทรงอภิบาล นะครับดังนั้นอัลลอฮ์จึงเป็นพระเจ้า แล้วก็เป็นร็อบบุญเป็นผู้ทรงอภิบาลด้วยซึ่งแตกต่างจากพระเจ้าองค์อื่นๆที่มนุษย์อุปโลกขึ้นมาสร้างขึ้นมานะมีความเชื่อต่างๆเกิดขึ้นเพราะคนพระเจ้าเหล่านี้ไม่ใช่ร็อบบุญไม่ใช่ผู้สร้างแต่เป็นเพียงแค่อีละห์ธรรมดาที่คนเชื่อ นะซึ่งไม่มีอยู่จริงในทัศนะของอิสลามแต่ส่วนศาสนาอื่นจะมีความเชื่ออย่างไรอันนั้นก็เป็นในความเชื่อของเขาละกุ้มดีนุกุมวลียดีศาสนาของเขาก็ของเขาแหละของท่านก็ของท่านของเราก็ของเราไม่เกี่ยวกันนะครับ บรรทัดต่อมาอัลลอฮุร็อบบี อัลลอฮ์คือผู้ทรงอภิบาลของฉัน วะร็อบบุกุลลุชัย นะและเป็นผู้ทรงอภิบาลของทุกๆสิ่ง นะอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าของฉันและเป็นผู้ทรงอภิบาลของทุกๆสิ่ง นักเรียนครับไอการแปลเนี่ยนักเรียนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้ยครูแปลให้มันเสร็จก็จบแล้ว นะเพราะว่าจริงๆแล้วคำแปลเนี่ยมันสั้นนิดเดียวแต่ การเรียนศาสนาจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในพื้นฐานของคำศัพท์นะแล้วก็มีความความเข้าใจนะครับในเรื่องของศาสนาให้ลึกซึ้งมากยิ่งกว่าการที่เราจะท่องผ่านๆไปโดยที่ว่าเรานั้นไม่ได้จดจำไม่ได้เข้าใจ นะครับต่อมาข้อที่สาม นี่ก็เป็นโลกของเรานะครับ เป็นภาพถ่ายผ่านดาวเทียมที่เขาจำลองขึ้นมา มามะนรบ อะไร คือความหมายมาแปลว่าอะไรอะไรคือความหมายของคำว่าอัรร็อบ ก็คือผู้ทรงอภิบาล อะไรคือความหมายของผู้ทรงอภิบาลผู้เป็นพระเจ้าเนี่ย ความหมายของเขาคืออะไร คำจำกัดความก็มีหลากหลาย นะครับคำจำกัดความก็แล้วแต่ศาสนาไหนจะให้คำจำกัดความกับคำว่าร็อบตัวนี้ แต่สำหรับคนที่เป็นมุสลิมทุกคนคำจำกัดความของคำว่าร็อบบุญเนี่ย ผู้ทรงอภิบาลเนี่ยมะนาฮูความหมายของมันคือ บรรทัดต่อมานะครับข้อจิมมะนาฮูความหมายของมันคืออัลมะบูดูบิฮักกิน นะคือผู้ที่ได้รับสิทธิ นะครับมะบูดแปลว่าผู้ที่ได้รับการสักการะเคารพ กราบไหว้ บิฮักกินอย่างแท้จริง อ่าหรือแปลให้ได้สวยก็คือ แปลจากข้างหลังมาก่อนข้างหน้าอ่า หมายถึงผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการที่จะเคารพภักดี อิบาดะห์โดยแท้จริง อ่าเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์โดยแท้จริงที่เราจะต้องศรัทธาต้องกราบไหว้ต้องบูชาต้อง ขอดุอากับพระองค์เท่านั้น นะครับจะต้องมอบหมายต่อพระองค์เท่านั้นจะต้องบนบานต่อพระองค์เท่านั้นจะจะต้องขอดุอากับพระองค์เท่านั้น นะครับจะต้องอิบาดะห์ภักดีต่อพระองค์เท่านั้นไปทำกับผู้อื่นผู้ใดไม่ได้เลย นะจะต้องขอความคุ้มครองจากพระองค์เท่านั้นขอความช่วยเหลือจากพระองค์เท่านั้นนี่คือสิทธิ์ที่เราจะต้องให้กับพระเจ้า นะนั่นก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับผู้อื่นผู้ใดไม่ได้ นี่คือความหมาย นะครับอืม ต่อมา ข้อสี่อันที่หนึ่งมันมีสี่สองอัน มัดดะลีลูอาลาซาลิกาอะไรคือหลักฐานอะไรสิ่งใดคือหลักฐานต่อสิ่งดังกล่าว ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ในข้อสามเนี่ยมีหลักฐานไหม ที่บอกว่าพระเจ้าเนี่ยคือผู้ที่ได้รับสิทธิในการอิบาดะห์ในการกราบไหว้ นะอธิบายให้ฟัง เพิ่มเติมก็คือว่าคนเราอะนะครับ เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างเราขึ้นมา สิทธิ์ในการที่เราจะให้กับพระองค์เนี่ยคือเราต้องตระหนักว่าพระองค์สร้างเราขึ้นมาฉะนั้นเรากราบไหว้พระองค์ได้เพียงผู้เดียว เราจะไปกราบไหว้ผู้อื่นได้ไหมล่ะไม่ได้ อืม นะครับเราก็จะต้องทำงาน นะทำอิบาดะห์ นะตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ นะ อัดดะลีลูกอลูฮูตะอาลาหลักฐานคือนะครับข้อจิมนะข้อสี่ข้อจิม หลักฐานคือกอลูฮูตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสเอาไว้ว่า อินนัลลอฮะร็อบบีแท้จริง อัลลอฮ์คือพระเจ้าของฉัน อันนี้เป็นคำพูดนะของท่านนบีที่ได้พูดเอาไว้อัลลอฮ์ให้บอก วะร็อบบุกุมและเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าด้วย ฟะบูดูฮูนะดังนั้นจงอิบาดะห์ต่อพระองค์เถิด ฮาซาซิรอตุนมุสตะกีม นี่คือฮาซานี่คือซิรอตุน แนวทาง หนทางมุสตะกีมอันเที่ยงตรง อ่าอัลลอฮ์บอกว่าเป็นสิทธิ์นะที่เราจะต้องรู้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยเป็นพระเจ้าของของของพวกเจ้าทั้งหลายก็คือมนุษย์ทั้งมวลทั้งหมดเลย นะครับมันคือแนวทางอันเที่ยงตรงอยู่ในซูเราะห์อาลอิมรอนอายะที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ต่อมา ข้อสี่อันที่สองมันมีสี่สองอันนะครับอันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายละ นะครับมานิลละ อัลลอฮ์คือใคร ข้อสี่นะครับมานิลละ อัลลอฮ์คือใครใครคืออัลลอฮ์ อ่าอัลลอฮ์คือใครนะครับบรรทัดต่อมา อัลลอฮุอัลลอฮ์นั้นเนี่ยฮุวัลคอลิกุคือผู้สร้างมาจากคำว่าคอละก็แปลว่าสร้างคอลิกุลเป็นอิสมุลฟาแอนแปลว่าผู้ผู้กระทำนั่นก็คือผู้ที่ทรงสร้าง วะรอซิกุ นะผู้ทรงให้ริสกีให้ปัจจัยยังชีพ มาจากคำว่าริสกีเนี่ยนะริสกุลนะ อัลมุดับบิรุอันนี้ตัวบานะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะอัลมุดับบิรุ มุดับบิรุผู้ทรงจัดระบบเห็นไหมดวงจันทร์นะโลกดวงอาทิตย์การโคจรต่างๆนี่ นะโดนจัดระบบถูกจัดระบบมาอย่างเป็นระบบระเบียบ นะโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันมุฮยีผู้ให้ชีวิต วัลมุมีตผู้ให้ตาย วะฮุวะอะลากุลลิชัยอินกอดีร และคือผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง คือผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่ง นะครับอันนี้คือคือ คำจำกัดความของอัลลอฮ์เนี่ยเพียงคร่าวๆนะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีมนุษย์คนใดไม่มีไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่มนุษย์เชื่อ ว่ามีอยู่ จะสามารถทำได้เหมือนกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำ ถามว่ามนุษย์สักคนหนึ่งจะสร้างแมลงวันสักตัวหนึ่งสร้างได้ไหมมนุษย์จะเก่งเทคโนโลยีเก่งกาจอย่างไรนะครับสิ่งมีชีวิตสักอย่างหนึ่งเนี่ย แมลงวันสักตัวมดสักตัวมนุษย์ก็ไม่สามารถสร้างได้ มนุษย์อาจจะสร้างหุ่นยนต์ได้แต่มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะ สร้างมดสักตัวหนึ่งขึ้นมาได้ ที่มีระบบกลไกในการดำเนินชีวิต มีระบบการหายใจมีระบบสืบพันธุ์นะครับมนุษย์ทำไม่ได้หรอก วัรรอซิกูนี่มนุษย์ก็ไม่สามารถที่จะให้ริสกีได้เหมือนกับอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ให้อากาศจบเลยครับออกซิเจนเนี่ย ออกซิเจนที่เราหายใจอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าไม่มีออกซิเจนเราก็ไม่สามารถที่จะหายใจเข้าไปได้ นะครับปอดเราก็ไม่ทำงานเราก็ตาย นะคนต่อให้ซื้อออกซิเจนเอาไว้เมื่อถึงอาญัน นะอาญันตัวเองมาถึงถอดสายออกซิเจนออกก็ตายนะครับไม่รอดอยู่ดี นะต่อมาข้อห้านะครับ บรรทัดต่อมามัดดาลีลูอาลาซาลิกะอะไรคือหลักฐานต่อสิ่งดังกล่าว ทุกอย่างในอิสลามต้องกลับไปหาหลักฐาน นะครับต้องกลับไปหาตัวบทและหลักฐานจะกล่าวลอยๆไม่ได้หลักฐานนะครับอัดดาลีลูกอลูฮูตะอาลาหลักฐานคือ อัลลอฮ์ทรงตรัสว่า ฮุวัลลอฮุลคอลิกุลบาริอุลมุศอวิรุละฮุลอัสมาอุลฮุสนา อัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้าง นะครับอัลบาริอูผู้ทรงบังเกิด นะบังเกิดจากสิ่งที่ไม่มี อัลลอฮ์จะสร้าง มนุษย์ขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาจากดินใช่ไหม แล้วดินมาจากอะไรอ่ะดินอัลลอฮ์สร้างมาจากอะไรมันมาจากการไม่มีมาก่อนอยู่ดีๆอัลลอฮ์บอกกุนฟยากูลจงเป็นจงมีมันก็มีเลย เวลามนุษย์จะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งต้องมีวัตถุดิบในการสร้างใช่ไหมมนุษย์จะสร้างรถ สักคันหนึ่งนะครับจะสร้างเมาส์สักอันหนึ่ง นะเมาส์นะที่ใช้ในการ คลิกคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับมนุษย์ต้องมีวัตถุดิบนะครับจะต้องมีพลาสติกพลาสติกเอามาจากไหนอ่ะ มนุษย์จะสร้างบ้านเนี่ยจะเอาหินเอาดินเอาเอาเอาอิฐเอาปูนมาก่อนเนี่ยปูนหินปูนปูนเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากดินจากทรายแล้วดินจากทรายและดินและทรายมาจากไหน ใช่ไหม เออมาจากไหนมันมาได้อย่างไร แล้วดินแล้วจุดจุดท้ายที่สุดแล้วเราก็ไปจบที่อัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงกำหนดให้มันมีเพียงแค่บอกว่าจงมีมันก็มี นะครับก็เอามาสร้างเป็นสิ่งต่างๆที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ ให้เป็นฐาน นะ ทีนี้ อัลมุซอวิรุผู้ทรงให้รูปร่างผู้ทรงให้มีรูปร่างอัลลอฮ์ทรงกำหนดรูปร่างมาเลยว่ามนุษย์เนี่ยจะมีรูปร่างแบบไหนที่เหมาะในการดำเนินชีวิตบนโลก นะครับแล้วก็ สัตว์ นะแต่ละชนิดเนี่ยมีสัตว์ที่เป็นนักล่ามันต้องมีเขี้ยวมีเล็บ สัตว์ที่อยู่ในดินสัตว์ที่อยู่บนอากาศนะสัตว์ที่อยู่ ในน้ำ นะแต่ละประเภทก็มีลักษณะสรีระ กายภาพที่แตกต่างกันไปเนี่ยอัลลอฮ์ก็กำหนดมาว่าอะไรที่มันจะเหมาะกับอะไร วิถีการดำเนินชีวิตของมันจะเป็นอย่างไรอัลลอฮ์ให้รูปร่างกำหนดมาหมดเลย นะ อัลอัสมาอุลฮุสนาและพระองค์นั้นทรงมีพระนามต่างๆที่ไพเราะยิ่งนะครับมีพระนามต่างๆที่ไพเราะยิ่ง นะอันนั้นก็คือทั้งหมดหกข้อนะครับที่ครูให้ให้ทำเดี๋ยวก็นักเรียนก็เขียนตัวบททั้งหกข้อนี้นะแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้กับครู อ่านะครับ อ่านี่ครับมีคำแปลนะครับครูมีคำแปลให้ตอนที่หนึ่ง นะครับตอนที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงหกใครเขียนตัวบทภาษาอาหรับแล้ว นะก็มีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเมื่อตะกี้ที่ครูแปลไปทั้งหมดอ่ะ นะครับอยู่ในนี้หมดละนะครับ ถ้าใครดูมาถึงช่วงท้ายก็นักเรียนก็จะเห็นคำแปลนะครับข้อสี่ข้อห้าข้อหกเห็นไหมครับ ข้อสี่มีสองข้อแล้วก็มีข้อห้าข้อหนึ่ง นะครับอ่า สุดท้าย นะครับก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับแบบฝึกหัดท้ายบทก็คือบทที่สองตอนที่หนึ่งการรู้จักอัลลอฮ์นี่แหละเขียนตัวบทภาษาอาหรับพร้อมความหมายตัวบทภาษาอาหรับบทเนี้ย ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์ส่งงานวิชาเตาฮีดเอกภาพ นะครับอย่าลืมนะครับก่อนออกจากคลิปนี้พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ใต้คลิปด้วยนะครับครูจะเช็คชื่อแล้วก็ฝากนักเรียนทุกคนนั้นกดติดตามช่องของครูด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกดเลยครับกดเลยนะครับกดเลยนะครับ สำหรับวันนี้คงใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์